สวัสดีค่ะ เข้าเขตนครราชสีมาแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปพักที่โรงแรมดีไลท์นะคะ อยู่แถวประโดนะคะ อันนี้มาจากเส้นอำเภอเฉลิมพระเกียรติค่ะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ มาจากบุรีรัมย์ค่ะ ก็เลยสิเข้ามาในเมืองนะคะ ก็เลยถ่ายบรรยากาศช่วงเย็นก่อนเข้าเมืองนครราชสีมาให้ดูค่ะ อันนี้จะเป็นโรงพยาบาลหัวทะเลนะคะ ว่าสิไปเลาะย่าโมสักหน่อยค่ะ เขามีงานค่ะ ก็เลยจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งค่ะ เดี๋ยวไกลฮอดเฮาสิถ่ายอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้มาถึงแยกโชคชัยแล้วนะคะ ฝั่งซ้ายมือไปโชคชัยจ้า ฝั่งขวามือเข้าเมืองนครราชสีมาค่ะ อันนี้นะคะ ข้างหลังก็สิกลับไปบุรีรัมย์นะคะ อำเภอเฉลิมพระเกียรติค่ะ น้องหญิงกะจะไปเที่ยวย่าโมก่อนถึงจะเข้าที่พักนะคะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศย่าโมให้เพื่อนๆดูค่ะ บ่ฮู้สิมีหม่องจอดบ่เด้อ ถึงในเมืองแล้วค่ะ วนอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าที่จอดรถไม่มีเลยนะคะ เฮาก็สิวนหาหม่องจอดนะคะ แล้วอาจจะเดินย่างไกลแน่ค่ะ งานเขาอยู่ด้านข้างนะคะ อันนี้บรรยากาศในเมืองนครราชสีมาด้วยค่ะ บรรยากาศเลิศ เมืองใหญ่มาก อันนี้ฝั่งย่าโม ก็เลยมาถ่ายหาหม่องจอดกันค่ะ ปัญหามีหม่องจอด ถ้ากะสิได้ย่างไกลแน่ อาจจะเดี๋ยวออกไปถนนใหญ่เหมือนเดิมหรือเปล่าไม่รู้นะคะ อันนี้คือจะถึงย่าโมแล้วค่ะ แต่ก็สิหาหม่องจอดบ่ทันได้นะคะ เพราะว่าข้างทางรถเยอะมากแม่ รถเยอะมากเจ้าค่ะ หาหม่องจอดก็สิยากอยู่ค่ะ อันนี้บรรยากาศฝั่งโรงแรมรัตนโฮเทลนะคะ ก็สิยาก เดี๋ยวเบิ่งก่อน ปัญหามันมีหม่องจงหม่องจอดนะคะ งานใหญ่ค่ะ งานประจำปีค่ะ ย่าโมชนะศึกนะคะ นี่ อันนี้บริเวณด้านขวานะคะ จะเป็นย่าโมค่ะ ท้าวอนุสาวรีย์ย่าโมนะคะ อันรถก็สิจอดหลาย คนก็สิหลายมาเที่ยวงานค่ะ ของกินก็ขายอยู่ฝั่งพู้นค่ะ อันนี้จะเป็นด้านหลังค่ะ เราก็ต้องเลี้ยวซอยนี้ พอจะออกทางด้านซ้ายนะคะ แต่ว่าคนสิมาเที่ยวก็ต้องเรียกแกร็บฟู้ดนะคะ หรือไลน์แมนนะคะ เพราะว่ามันบ่มีหม่องจอดรถค่ะ เขามาส่ง สามารถเรียกใช้บริการได้ค่ะ มอเตอร์ไซค์นะคะ เนี่ยก็เลยมาถ่ายบรรยากาศยามค่ำคืนค่ะ ของกินหลาย เฮาก็มาหาลงมาหาเลาะนะคะ บรรยากาศดีทีเดียว เป็นตาย่างอยู่ค่ะ เมืองใหญ่น่าเดิน อันนี้ด้านหลังนะคะ ประตู อันนี้ประตูชุมพล นี่ประตูชุมพลนะคะ แล้วก็จะมีคอนเสิร์ตนะคะ เฮากะสิมาถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆเบิ่งค่ะ ตามเป็นคลิปๆไปค่ะ อันนี้เขาบังคับให้เลี้ยวซ้ายนะคะ เฮาก็ต้องเลี้ยวซ้ายออกไปใหม่ค่ะ เนี่ย 555 ปีนครราชสีมา กำแพงเมืองนะคะ บังคับให้เลี้ยวซ้ายค่ะ เฮาก็ต้องไปหาหม่องจอดใหม่ค่ะ ออกไปใหม่นะคะ